เคยไหม ที่อยู่ดีๆ ก็รู้สึกว่า ไม่ไหวแล้วว่ะ เหนื่อยท้อ ไม่อยากทำอะไรแล้ว ความฝันที่เคยเชื่อ มันดูไกลออกไปทุกที ความหวังที่เคยมี เริ่มกลายเป็นคำถามในหัวว่า ยังจะสู้ไปทำไม แต่รู้ไหม บางทีแค่คำพูดดีๆ สักประโยค มันก็เหมือนมือที่มองไม่เห็น ที่ค่อยๆ ดึงเราขึ้นมา ในวันที่เราจะล้มอยู่แล้ว วันนี้ผมอยากชวนคุณฟัง 10 คำพูดที่ฟังแล้ว จะไม่มีวันยอมแพ้อีก มารับฟังไปพร้อมกันครับ 1. ผมไม่ได้ล้มเหลว ผมแค่เจอวิธีที่มันยังไม่ work โทมัส เอดิสัน ล้มมาหลายพันรอบ ก่อนจะสร้างหลอดไฟได้ คนอื่นบอกว่าเขาล้มเหลว แต่เขากลับมองว่าทุกครั้งที่พลาดคือบทเรียน เขาไม่ได้หยุด เพราะเขารู้ว่าความพยายามมันไม่ได้หายไปไหน ถ้าคุณล้ม10ครั้งวันนี้ ยังห่างไกลจากคำว่าล้มเหลวที่เขาเคยเจอมาก 2. ถ้าอยากสำเร็จเท่ากับตอนที่อยากหายใจ คุณจะทำได้แน่นอน ลองนึกถึงตอนที่เราจมน้ำสิ เราไม่อยากเป็นเศรษฐี เราแค่อยากหายใจ เอริก โทมัสบอกว่า ถ้าคุณจริงจังกับเป้าหมายระดับนั้น คุณจะหาทางได้ แม้ไม่มีใครให้ทางเลย 3. ความสำเร็จคือการล้มแล้วลุก แล้วก็ยังยิ้มได้ วินสตัน เชอร์ชิล กล่าวว่า บางคนล้มแล้วหายไปเลย แต่บางคนล้มแล้วหัวเราะเบาๆ แล้วลุกขึ้นมาสู้ต่อ คนแบบนี้แหละ ที่เข้าใกล้เป้าหมายเร็วกว่าใคร 4. สิ่งเดียวที่ขวางระหว่างคุณกับความฝัน คือเรื่องที่คุณคิดเอง จอร์แดน เบลฟอร์ดบอกว่า หลายคนยังไม่ลงมือทำเพราะมัวแต่เล่าเรื่องในหัวว่า เรายังไม่ดีพอ ความกลัวไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอก มันอยู่ในเรื่องที่คุณเล่าให้ตัวเองฟังทุกวัน 5. คุณจะพลาดทุกอย่าง ถ้าไม่กล้าลองสักอย่างเลย เวนเกรสกี้ คือนักกีฬาฮอกกี้คนนี้ไม่ได้แม่นที่สุด แต่เขากล้าที่จะยิงมากที่สุด เขาบอกว่า ถ้าคุณไม่ลองเลย คุณจะพลาด 100%ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม 6. คุณคิดว่าทำได้หรือไม่ได้ คุณก็คิดถูกทั้งสองแบบคำพูดจากเฮนรี่ ฟอร์ดคำนี้คมมาก เพราะฟังดูเหมือนเล่นคำ แต่จริงๆ แล้วมันคือความเชื่อ ถ้าคุณคิดว่าทำไม่ได้ คุณจะไม่พยายามเลย แต่ถ้าคุณคิดว่า ลองดูก็แล้วกัน คุณก็เริ่มขยับแล้ว 7. จุดต่ำสุดของชีวิต อาจเป็นฐานใหม่ ให้เราสร้างชีวิตที่ดีกว่าเดิม J.K. Rowling เธอเขียนแฮร์รี่พอตเตอร์ในตอนที่ไม่มีอะไรเลย ชีวิตพังทุกอย่าง แต่เธอก็ยังเขียน และเธอบอกว่า หินก้อนล่างสุดในชีวิต กลายเป็นรากฐานที่แข็งที่สุดของชีวิตใหม่เธอ 8. คนที่บ้าพอจะเชื่อว่าตัวเองเปลี่ยนโลกได้ มักเป็นคนที่ทำได้จริง สตีฟ จ็อบส์ เขาไม่ได้เดินตามใคร แต่เขาเชื่อในสิ่งที่คนอื่นยังไม่เห็น และนั่นแหละ คือจุดเริ่มของ Apple ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณแปลกกว่าคนอื่น นั่นน่ะจะเป็นของขวัญ ไม่ใช่ข้อเสีย 9. ความสงสัยตัวเองฆ่าความฝันมากกว่าความล้มเหลว ซูซี่ คาเซม กล่าวไว้ว่า คุณไม่ล้ม แต่คุณหยุด เพราะคุณคิดว่า ฉันไม่ไหว ทั้งที่คุณอาจกำลังเข้าใกล้เป้าหมายที่สุดในชีวิตก็ได้ ความกลัวมันดัง แต่คุณต้องทำให้เสียงของความหวังดังยิ่งกว่า 10. ล้ม 7 ครั้ง ลุก 8 ครั้ง คอนเนอร์เป็นนักสู้ที่เคยแพ้แบบยับ แต่เขาก็ยังกลับมา เพราะเขารู้ว่าไม่ได้ชนะทุกไฟต์หรอก แต่ขอให้เป็นคนสุดท้ายที่ยังลุกอยู่ก็พอ ฟังมาถึงตอนนี้ ผมไม่รู้ว่าคุณกำลังเจออะไร แต่ผมอยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้อ่อนแอที่รู้สึกเหนื่อย แต่คุณจะเก่งมาก ถ้ายังลุกขึ้นได้ แม้ไม่มีใครมองเห็น อย่ายอมแพ้เพราะแค่วันนี้มันไม่ดี เพราะพรุ่งนี้อาจเป็นวันที่คุณขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้เมื่อวานนี้ครับ ขอบคุณที่อยู่ในรอยยิ้มพอดแคสต์ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้ดีต่อใจ ช่วยกดแชร์ ส่งต่อให้เพื่อนที่กำลังจะล้มเหมือนกัน แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ